ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน ก็วันนี้เรางัดไผ่ดำจักรพรรดินะ ก็คือ ลำเนี่ยยังอ่าเริ่มแก่เนาะอันเราจะงัดเฉพาะไอ้ที่งัดเป็นเง่าออกมาได้นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบแหมเง่ามันอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันเนาะเพราะว่าในหนึ่งกองก็มีลำเล็กลำใหญ่ เราจะเอา เง่าที่งัดในตำแหน่งที่สามารถยกเง่าได้ เพราะตอนนี้ เอ่อมันออกหน่อเยอะออกหน่อเยอะแล้วเราต้องแบบแซะ อันไหนแซะได้อันนั่นแหละประมาณนั้นมันจะแบบว่าเลือกแบบไอ้นี่ไม่ได้เนาะมันต้องเอาที่แบบเง่าเนี่ยไปปลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็จะขึ้นให้เดี๋ยวบอกว่าทำไมมันแบบขนาดไซส์มันไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะแต่อายุมันเท่ากันนั้นเพื่อนนะก็คือหนึ่งก้อนเนี่ยเหมือนที่เห็นเห็นไหม เออเนี่ยใจอะอยากงัดให้เลยอันเนี้ยแต่มันยังไม่แก่มันอ่อนเนี่ยเห็นไหม ถ้าอ่อนจะสีเขียวนะอย่าตกใจเดี๋ยวว่าเอาไปปลูกปุ๊บเริ่มออกหน่อนะจะบอกว่าได้ไผ่ดำปลอมไปไม่ใช่นะ ถ้าอายุยังไม่ถึงเนี่ยเขาอ่อนๆเนี่ยเห็นไหมเห็นเนาะในกอเออมันจะเขียวดำสลับกันใช่ไหมดูใกล้ๆหน่อยเออแพนดูใกล้ๆเขียวไอ้ดูที่ไอ้ดำด้วยนะ เออนั่นแหละ เขียวดำสลับกันประมาณนี้ทุกคน ชุดสองเง่าชุดสองเง่าสามร้อยบาทรวมส่งนะ อ่า สมัยซื้อมานี่เง่าละห้าร้อย เออซื้อมาตอนนั้นนะเง่าละห้าร้อยทุกคนบางทีเขาตัดข้อเงี้ยมาชำขายด้วย อ้าว ชุดสองเง่าสามร้อยบาทรวมค่าส่งสำหรับใครที่สนใจจะปลูกอันนี้เป็นไผ่ประดับเนาะ ประดับแล้วหน่อนี่เราไม่เคยชิมต้องบอกงี้แต่ว่าหน่อมันทรงคล้ายไผ่เลี้ยงกับไผ่สร้างไผ่อะ ไผ่เลี้ยงแบบไผ่เลี้ยงหวานอะทรงมันอะลำเหมือนกันเนี่ยเนื้อเนี่ยเหมือนไผ่เลี้ยง แต่ลักษณะลำเนี่ยเหมือนไผ่สร้างไผ่ สร้างไผ่หรือ เซียงไผ่ แถบอีสานนี่เรียกอะไรเรียกไผ่น้อยไหมแต่ไม่น้อยนะไผ่น้อยเท่าแขนน่ะเออ นั่นแหละ ประมาณนี้ทุกคนลักษณะลำนะโดยรวมก็เห็นเนี่ยอย่างที่เห็นข้างหลังนี้เออเดี๋ยวรอมันน่าจะได้งัดหมดนี่แหละเราว่าจะวนมาหลายรอบแล้วทุกคนทำงานไม่ทันยิ่งช่วงนี้เนาะฝนตกตลอด งานในสวนนี้ถือว่าทำแทบไม่ทัน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรว่าเว็บออกมาใช่ไหมฝาเปิดเมื่อเช้านี้ก็ตกใช่ไหมเออเสื้อผ้านี้ต้องแบบว่าเสื้อเสื้อผ้านี้ไม่ได้แห้งกันเลยทีเดียว <laughs> อ่ะโอเค สำหรับใครที่สนใจจะปลูกอ่าไปปลูกชุดสองเง่าสามร้อยบาทรวมค่าส่งทุกคนตอนนี้เราก็มีอยู่งัดจนกว่าข้างหลังนี้จะหมดเออต้องบอกแบบนี้ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องได้เลือกหน่อยเพราะว่าลำใหม่เขายังอ่อนอยู่ยังเออแล้วรากก็ยังอ่อนอยู่งัดไปมันก็เหี่ยวนะ ประมาณนั้นน่าจะ ไปปลายปีพวกลำที่รอบนอกนี้เนาะอันนี้เราต้องแซะเอาข้างในทุกคนนะประมาณนี้อ้าวคลิปนี้เท่านี้แหละเพื่อน